สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่น้องไปทำการต่อรีเลย์5ขาจากคำถามที่ถามเข้ามาว่าต่ออย่างไรนะครับรีเลย์4ขา5ขาต่างกันตรงไหน รีเลย์ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในขณะนี้เป็นรีเลย์ขนาด 12 โวลต์นะครับสามารถจ่ายกระแสไฟได้ 30 แอมป์นั่นเองนะครับทุกท่าน ที่เห็นอยู่ในขณะนี้เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะดูวงจรออกแล้วนะครับแต่ว่าบางท่านก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับว่าวงจรที่เขาเขียนมามันทำงานอย่างไรดังนั้นให้เพื่อนๆไปดูตัวเลขนะครับนี่นะครับตัวเลขที่อยู่ตามขั้ว ต่างๆนะครับของแจ็คไฟนี่แหละนะครับตัวเลขแต่ละตัวมันย่อมต้องมีความหมายที่แตกต่างกันออกไปตัวเลขที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ผมจะแจ้งรายละเอียดให้เพื่อนๆได้ฟังได้เข้าใจนะครับว่าตรงไหนต่อมาจากไหนขั้วไหนต่อสายไฟอะไรเข้าไปนะครับอันดับแรกเลยนะครับ30นะครับเป็นไฟที่มารอเลยนะครับยิงจากแบตเตอรี่มารอนะครับ85เป็นสายขั้วลบนะครับจะต่อลงกับตัวถังหรือว่าขั้วลบของแบตเตอรี่ก็ได้นะครับส่วน86นะครับ86ก็คือ สายไฟคำสั่งหรือว่าสายสัญญาณนั่นเองสมมุติว่าเราไปต่อกับแตรนะครับ86นี้จะต้องมาจากกลุ่มแตรนะครับเพราะว่าแตรเป็นตัวออกคำสั่งนะครับทุกท่านหรือถ้าเป็นรถที่เราจะไปติดตั้งพัดลมหน้าหม้อน้ำนะครับ ก็นะครับเป็นไฟมาจาก คอมแอร์นะครับถ้าเป็นของรถยนต์ก็เป็นไฟมาจากคอมแอร์นะครับทุกท่านนะส่วน87นะครับจะมี1ขาหรือ2ขาก็คือไฟออกไปใช้งานนั่นเองนะครับทุกท่านก็ออกไปที่อุปกรณ์ที่เราติดตั้ง